ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สน.สรัญญาแสงชัยค่ะได้มานิเทศ สังเกตการสอน พบกันโดยบังเอิญนะคะ
เออค่ะ
โดยเป็นกรรมการนะน้องแนะนำชื่อนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อครู Aphitsara บทกระโทกค่ะโรงเรียนบ้านแก่งกุลาสามัคคีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 ธันวาคม 2565 นะคะ ก็ได้โอกาสที่มาสะท้อนต่อจากคุณครูที่สังเกตการสอน 3 ท่านของโรงเรียนบ้านแก่งกุลานะคะ ก็จะสะท้อนในสิ่งที่น้องทำได้ดี แล้วก็สิ่งที่น้องอาจจะต้องเพิ่มเติมนิดนึงนะคะในเรื่องของการดำเนินการในครั้งต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือขอชื่นชมนะคะ ในเรื่องของพัฒนาการ
ค่ะ
ที่ได้ไปดูครั้งแรกกับมาดูในคลิปครั้งนี้นะคะ
อ๋อ
ก็ถือว่ามีพัฒนาการแล้วก็มีการเตรียมอย่างเช่นสื่อการสอน ก็มีรูปร่างใหญ่โตแล้วก็แอบไว้ก่อนด้วยนะ
อ่ะ
ยังไม่ให้เด็กเห็นมันก็จะสร้างความตื่นเต้นให้เด็กนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องแล้วเรื่องต่อไปก็คือมีการทบทวนบทเรียน เพื่อที่จะแจ้งนักเรียน
ค่ะ
นักเรียนก็จะได้ รู้ว่าตัวเองจะต้องเรียนรู้อะไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือบุคลากรในโรงเรียนนะคะ มีความเป็นทีม
อืม
นะคะ มีทั้งมีผู้ช่วยเนาะในเรื่องของครูที่นิเทศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีคนถ่ายรูปให้ด้วยนะคะแล้วก็มีการโค้ดในสิ่ง
ใช่ค่ะ บอกเวลาค่อนประมาณ5 คนค่ะเยอะ
เนี่ยในหนึ่งครั้งใช้5คนค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่
ก็คือถือว่าเป็นการทำงานที่ร่วมมือกันเนาะก็แต่ถ้าจะสามารถ ลดจำนวนลงก็ดูความสำคัญของงานนะคะ เพราะว่าการทำงานเป็นทีมอะถ้าทีมมันเยอะมันก็จะทำให้ เราเสียเวลาตรงในเรื่องของการนิเทศแต่ถือว่าเป็นการทำงานที่มีน้ำจิตน้ำใจกันนะคะ
อ่า
ก็ขอชื่นชมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของเทคนิคนะ เทคนิคที่คุณครูเอาไปใช้ คุณครูก็ได้สรุปให้นักเรียนฟังด้วยนะคะว่าเทคนิคที่เราใช้ในการจัดการเรียนรู้เรื่องของการสรุปข่าวเรื่องอะไรเนี่ย
ค่ะ
เราใช้เทคนิคอะไร หรือ ค้นหาในเรื่องที่เราจะจัดการเรียนการสอนเนี่ย เราจะทำอย่างไรถึงจะให้มันจำได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ครอบคลุมนะคะ ครอบคลุมเนื้อหาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็เห็นถึงการมีส่วนร่วมของนักเรียน แล้วก็ มีการกระตุ้นความคิดของผู้เรียนนะคะ ขณะที่นักเรียนยังติดขัดอยู่นะคะ คุณครูก็จะไปช่วยตรงนี้ แล้วจากที่การดูคลิป คุณครูสามารถควบคุมเวลาในการจัดการเรียนการสอนได้ดี ก็แปลว่าการวางแผนการจัดการเรียนการสอนของครูเนี่ยประสบผลสำเร็จนะ
ค่ะ
หมายถึงในเรื่องของระยะเวลาในเรื่องของกิจกรรม ตั้งแต่ขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุปนะคะ
ค่ะ
รวมแล้วคุณครูก็ดำเนินการควบคุมเวลาได้ดีนะคะ แต่ที่เวลามันเกินน่ะมันคือการไปแนะนำตัวช่วงหนึ่งอันนั้นมันไม่ได้คิดนะ
ค่ะ
แต่ว่า
อ๋อ ใช่
แต่พอดูคลิปแล้วเราเห็นว่าเวลามันอยู่ในช่วงความเหมาะสมนะคะ แล้วก็คุณครูได้มีการให้นักเรียนเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยการแบ่งกลุ่ม ก็คือถ้าทำคนเดียวเนี่ยบางทีความคิดของเด็กเนี่ยอาจจะ ไม่เพียงพอคุณครูก็จัดกลุ่มนะคะ แบ่งออกเป็น3กลุ่ม เพื่อที่ให้เด็กได้ช่วยเหลือกันนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าตรงนี้ก็ให้โอกาสเด็กแล้วก็เยี่ยมยอดมากนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือสื่อการสอนเวลาเด็กออกไปนำเสนอ คุณครูก็
ค่ะ
ให้มีไมโครโฟนเพื่อที่จะให้เด็กเกิดความคุ้นชิน แล้วก็เสียงเด็กก็จะได้ดังทั่วห้องนะคะ ซึ่งเป็นการเตรียมการที่ดีนะคะ และแสดงให้เห็นถึง การที่คุณครูมีการฝึก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไมโครโฟน
อืม
นักเรียนออกมาก็ต้องมีการแนะนำตัวเองนะเนี่ยเป็นสิ่งพื้นฐาน เพราะตอนนี้เรามองเห็นว่าเด็กป.3 แล้วเด็กทำได้เนี่ยแปลว่าพื้นฐานของเขาต้องมีการฝึกสอนมานะคะ เยี่ยมยอดมากตรงนี้ แล้วก็เมื่อแนะนำตัวเด็กก็มีการนำเสนอนะคะ
อืม
แปลว่ามีการมอบหมายกันแล้วว่าใครจะเป็นคนนำเสนอนะคะ แล้วก็มีการบอกชื่อสกุลระดับชั้นเลขที่นะคะ ครบถ้วน แล้วที่สำคัญก็คือบอกด้วยว่าตัวเองจะพูดเรื่องอะไร
เออค่ะใช่
นะคะ แล้วพอเสร็จแล้วก็มีการขอบคุณอีกนะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องนะคะ แล้วจะมีอะไรเพิ่มเติมเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะให้นักเรียนลองไปเพิ่มเติมดูจากการชมข่าว
ค่ะ
ตามในช่องต่างๆ เขาจะมีนักข่าวเขาจะแนะนำอะไรยังไง
อ่า
น้ำเสียงนะคะ เพื่อที่จะให้ตื่นเต้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ในสิ่งที่ดีมันก็อยากจะมีข้อที่จะเสนอแนะเพื่อจะทำให้ดีในครั้งต่อไปเนาะ ก็คือในเรื่องของพอเด็กออกไปทำกิจกรรม ตอนเริ่มต้นที่มีคุณครูแจกบัตรภาพไปให้แล้วคว่ำหน้าไว้อะนะคะ คุณครูแจกไปกลุ่มละตามจำนวนคนใช่ไหม พอตามจำนวนคนเสร็จแล้ว พอถึงเวลาแปะ คุณครูทำยังไงนะที่เด็กออกมาแปะ ลองทบทวนดิที่มาแปะภาพเทนนิสอะ
อ๋อ ครูก็
น้องเทนนิส
หนูก็แจกไปใช่ไหม
ค่ะ
จำนวนเด็กอ่ะมันมีเก้าช่องมันมีเก้าภาพมันเหลืออีกคนนึงค่ะแล้วก็คนนั้นก็
เสียงดัง
คนนึงก็อีกคนนึงก็จะแบบว่าออกมาช่วยตรวจสอบ
ค่ะ แล้วเวลาเด็กออกมาทำกิจกรรมคุณครูให้ทำยังไง
หนูก็
คุณครูจัดระเบียบยังไง
ไม่ได้จัดระเบียบ
พอเด็กออกไปปุ๊บทุกคนก็ต่างออกไปเพราะนั้นหนูจากที่สน.
<laughs> ใช่อ่าใช่ค่ะ อ่ะค่ะ
เห็นก็คือเด็กจะ แย่งกันแปะ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วคุณครูคิดว่าถ้าจะให้มันดูตื่นเต้นคุณครูหรือว่ามีการจัดระเบียบสักนิดนึงเพื่อเป็นการฝึกเด็กคุณครูคิดว่าจะทำยังไงดีนะ
อ่า อืม อ่า ยังไงดีอะคะ
ลองช่วยกัน
ก็
ถ้าเราไม่ให้ใครจะมาแปะออกมาเงี้ยเราจะมีวิธีจัดระเบียบยังไง
เรียกชื่อเหรอคะหรือว่ายังไง
ถ้าคุณครูเรียกชื่อ
ค่ะ
คุณครูก็ต้องอาจจะเรียกตามกลุ่มใช่ไหม
ค่ะ
หรือน้องคนที่เขายืนอยู่คนเดียวน่ะคุณครูให้เขามาเป็นอะไรเอ่ย
หรือ อ๋อ
ให้เขามาเป็นผู้ช่วยคุณครู
ผู้ช่วยค่ะ
ต้องดูเหมือนกับว่าเอ้ยเราได้ออกมาช่วยคุณครูแล้วเว้ยเพราะว่าเราไม่มีบัตรอะไรเลยไง
ค่ะ อ่าค่ะ
เราไม่มีบัตรแปะเราได้มีบทบาทแต่วิธีการของคุณครูก็ดีนะที่ว่ามาแนะนำแล้วก็นั่นแหละแต่ว่าถ้าเพิ่มบทบาทตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้เพื่อนๆมีระเบียบขึ้นก็คืออาจจะให้เด็กที่ออกมาเป็นผู้ช่วยคุณครูเรียกมาสักกลุ่มหนึ่ง
อ๋อค่ะ
จะออกมาทั้งกลุ่มหรือจะออกมาทีละคนสองคนอันนี้ลองไปวางแผนดูเพราะอันนี้มันเป็นครั้งแรกที่คุณครูให้เด็กมาแปะแล้วรู้สึกว่า
อ่าค่ะ
ถ้าเราให้ออกมาพร้อมกันเราพบปัญหา
อ่าค่ะ
ครั้งต่อไปเราก็อาจจะใช้วิธีการอื่นอันนี้คือไม่ใช่ถูกใช้ผิดนะหมายความว่าเราจะปรับอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ดีดีค่ะ ดี
เนาะแล้วคนที่ได้มาเป็นผู้ช่วยก็รู้ นายมีบทบาท
<laughs> ฮึกเหิม
มีความภาคภูมิใจโอ้ตัวเองก็ยังมีบทบาทเพราะว่าตัวเองไม่ได้กระดาษกับเขาเนาะอันนี้อาจจะเป็นวิธีนะลองไปเลือกใช้ดูนะคะแต่ถ้าคราวหน้าเราไปจัดกิจกรรมอย่างที่สน.แนะนำแล้วมีปัญหาเราก็ต้องปรับไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะจนกว่ามันลดลงที่สุดนะคะ
ค่ะ
แต่เด็กแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันเนาะบางทีเราทำแบบนี้อาจจะดีบางทีไม่ดี
ค่ะ
เราลองไปคราวนี้ในเรื่องของเพิ่มอีกนิดนึงก็คือบทบาทคุณครูเวลาคุณครูให้เด็กนำเสนอนะคุณครูจะรู้สึกว่าเป็นไง
ค่ะ
ทำไมมันไม่ใช่นะคุณครูก็รีบเลยใช่ไหม
เอ๊ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เด็ก กระตุ้นการคิดของเด็กอย่างที่เคยแนะนำไปก็คือ
อืม
ทำอย่างไรอ่ะอดทนอดทนใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะก็คือพยายามที่จะลดตัวเองลงนะคะคอยเป็นผู้อำนวย
อดทน ใจเย็น อ๋อ ลดกดดันค่ะ
คอยเป็นผู้อำนวยความสะดวกเนี่ยเด็กก็จะได้รู้สึกว่าฉันได้คิดแล้วเว้ยเพราะตอนเนี้ยพอเด็ก ช้าไปนิดนึงครูก็รีบช่วย
<laughs> ใช่ใช่
พอเด็กช้าไปนิดนึงครูก็รีบช่วยเนาะ
หนูเห็นนักเรียนทำหน้าอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็คิดนะคะพี่เล็กแต่ว่าคือแบบเขาก็คิดนานเขาจะเอียงหัวทันทีหนูก็ ได้ไหมนะได้ไหม
ให้คนอื่นลองช่วยอ่ะคนนี้ถ้าเด็กคนนี้ทำท่าอ่ะไม่ได้อ่ะหนูลองพูดมาสักประโยคสั้นๆก็ได้บางทีเด็กพูดประโยคยาวๆอาจจะมันจะพูดอะไรดีอ่ะพูดประโยคสั้นๆแล้วคนอื่นคอยช่วยเสริมคอยช่วยเสริมจน
นะ ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
ผิดถูกไม่รู้แหละพูดจนกว่ามันเข้าเขาแล้วเงี้ย
อืม
แต่ถ้าหนูรีบพูดก่อนเนี่ยเขาจะรู้สึกอุ้ยมีตัวช่วยต่อไปฉันไม่คิดละ
อืม อ่า อืม
นะลองดูลองดูลองดู
ค่ะ
ลองดูก่อน
ขอบคุณดีมากเลยค่ะเนี่ยเป็น
อ่ะ ต้องลองดูก่อนเพราะว่า
หนูต้องไปปรับ
อย่างสถานการณ์เนี่ยแต่ละอันมันไม่เหมือนกัน แล้วมีอันนึงที่บางที
ค่ะ
เด็กยังสงสัยอยู่เพราะว่าคุณครูเอาข้อความที่คำว่าทอทหารชอช้างมันเป็นคำย่อใช่ไหม
ค่ะทช
ทอชอ
อ๋อ
เด็กทั้งห้องเหมือนจะไม่มีใครรู้ถูกปะมีคนรู้ไหม
เออเออ มันสุ่มหยิบ
ไม่
อ๋อทชไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
เด็กไม่รู้ใช่ไหมคำ หนูจะมีวิธีอย่างไร
ค่ะ
โดยที่หนูไม่บอกเพราะหนูไปบอกเขาแล้วว่าอ๋ออันนี้มันคือกรมทะเลและชายฝั่งคือตัวครูรู้แสดงว่าเด็กไม่ต้องไปค้นคว้าไม่ต้องไปคิดแล้วหนูจะทำยังไงอ่ะหนูก็อาจจะให้การบ้านเขาหรื
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ เป็นกันบ้านไปดูอ่า
อจะให้ในกลุ่มมันช่วยกันคิดแต่ถ้าเป็นเด็กโตๆอาจจะลอง
ค่ะ
search ดูซิในโทรศัพท์มือถือหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนาะหรือหนูอาจจะใช้วิธีการให้เด็กเลือกคำตอบถ้าทอชอเนี่ยมันน่าจะมีอะไร
อ๋อ ค่ะ
ลองเดาซิอันนี้ซิ
อ๋อเดาอ๋อ
แต่หนูบอกไปปุ๊บความตื่นเต้นมันไม่มี
อ่า อ๋อ ค่ะ
ความตื่นเต้นมันไม่มีคือความกระหายที่อยากรู้อ๋อเดี๋ยวครูก็บอก
ค่ะค่ะ อ๋อ
นะไม่ต้องไปหาแล้วเดี๋ยวครูก็บอก
ค่ะ
นะถ้าหนูปรับตรงนี้นิดนึงแต่วิธีการของหนูก็คือหนูก็เห็นแล้วล่ะว่าเด็กทำท่าสงสัยในห้องนี่ไม่มีใครรู้เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะสงสัยมากค่ะ
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ถือว่าเป็นคำนี้เป็นคำใหม่แล้วล่ะนะ
ค่ะ
ส่วนอันอื่นที่พี่นำเสนอเนี่ยมันก็คือ ในส่วนที่มันต่างจาก น้องสามคน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แต่ส่วนที่ซ้ำกันก็น่าจะเป็นข้อดีอ่ะข้อดีน้องๆสามคนก็บอกไว้เยอะค่ะก็ในเรื่องของการสะท้อนก็ขอขอบคุณนะคะค่ะ
ปิดแล้วเหรอคะ
ขอรบกวนนะครับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะทำตามที่